เฮ้ย
เฮ้ยกระต่ายกระต่ายจับได้แล้วคุณโดนแปะ
ฉันก็ไม่ใช่เจ้ากระต่ายสุดฮาจริงๆหรอกนะ
คุณแมวคุณนกกระจอกช่วยด้วยจิ้งจอกลักพาตัวหนูหนูโดนจับแล้ว
โอ้ยเงียบ
ก็หนูไม่อยากโดนกินนี่
แต่ฉันไม่ได้จะกินหนูนะ
ไม่หรอกเหรอ
เรามาเล่นมาลอง อบไฮไหม
หมายถึงปั้นพายเหรอ
ไม่อบไฮหนูนั่งรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันมา
แล้วอบพายนี่เล่นยังไงเหรอ
ให้พายนั่งอยู่บนพลั่วตรงนี้ จากนั้นก็เอาเข้าไปในเตา
ไงต่อ
ต่อไปเหรอ เราก็ปิดเตาไว้ แล้วรอ5 นาทีจนสุกเต็มที่ไม่เอาหน้าปล่อยพลั่วออกสักทีแล้วขดตัวซะ
ฮะ ทำยังไงหนูทำไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เอาหน่าโถเอ้ยวันนี้จะได้กินตอนไหนเนี่ยถือพลั่วไว้เลยเดี๋ยวโชว์ให้ดูเธอจะต้องขึ้นไปอยู่บนพลั่วก่อนแล้วหนูก็พับขาแล้วขดตัวแบบนี้แล้วก็ใช้หางปิดหน้าเอาไว้เข้าใจ
เข้าใจค่ะเอาพายไปวางไว้บนพลั่วแล้วเอาเข้าไปในเตา ปิดเตาซะ แล้วรอ5 นาที จนสุกได้ที่
เฮ้ยอ้าวอู้
โอ้เดี๋ยวคุณแมวกับคุณนกกระจอกจะกลับมาแล้วมีพายกับเค้กอร่อยอร่อยด้วยจิ้งจอกหนูต้องกลับแล้วนะพอแล้วนะค่อยเล่นใหม่พรุ่งนี้
เฮ้ยอ้าวโอ้เค้กอร่อยพายอร่อยกันเหรอ
แล้วจะกลับยังไงอ่ะ คุณมาช่วยนั่นบาไบก้าหนูเล่นกับจิ้งจอกไม่ยอมฟังคุณแมวกับคุณนกกระจอก บาไบก้าจะจับหนูแล้ว วิ่งเร็วเจ้ากระต่ายบาไบก้ากำลังมาวิ่ง